มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อัปเดตล่าสุด เพียวบุ๋มบิ๋ม หลังเกิดแผ่นดินไหวที่ตุรกี เกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงในประเทศตุรกีถึง 2 ครั้งนะคะ โดยความแรงครั้งแรกอยู่ที่ระดับ 7.8 และครั้งที่ 2 ความรุนแรงอยู่ที่ 7.5 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวใกล้เมือง กาซีอันเตป ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของตุรกี ซึ่งมีประเด็นที่หลายคนเป็นห่วงก็คือเนื่องจากมีนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย 2 คน ที่ไปเล่นลีกอาชีพในประเทศตุรกีก็คือบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีและเพียวอัชราพรคงยศ ให้กับสโมสรซาริเย่ เพียวเองนะคะ ได้ออกมาเคลื่อนไหวเหตุการณ์ครั้งนี้โดยเจ้าตัวได้แชร์สตอรี่ผ่านอินสตาแกรมยืนยันว่าทั้งบุ๋มบิ๋มชัชชุอร แล้วก็เพียวอัชราพรปลอดภัยดีค่ะ ขณะที่ทางสถานเอกอัครราชทูตณกรุงอังการาขอรายงานว่าในชั้นนี้นะคะ ยังไม่มีรายงานว่าพบคนไทยได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ